ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถ โดยสารธรรมดาวันที่สองห้าหนึ่ง รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถโดยสารธรรมดาวันที่สองห้าหนึ่งเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีนครชุมสถานีคลองตะคดสถานีโพธารามสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทางและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ